เห็นไหมครับ ไม่มีแอนไม่มีกระดิกเลยนะครับ ไม่มีโยกเลยนะครับ นี่ครับ ผมหนัก เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ สวัสดีครับ พบกันแล้วครับกับเคนโดสายช่างครับ วันนี้เคนโดสายช่างจะพามาชมโครงหลังคาครับ วิธีการประกอบโครงหลังคาของผมครับ ประกอบแบบนี้ครับก็จะช่วยประหยัดเหล็กครับ แต่ก็อาจจะไม่แข็งรอยแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราประหยัดเหล็กไปเยอะเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะมีการดราม่าหรือเปล่าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวิธีประกอบแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่อาจจะไม่แข็งแรงเหมือนตามที่วิศวกรเขาออกแบบมานะครับ แต่ใช้งานได้เหมือนกันครับ โอเคครับมาดูกันเลยครับ อันนี้ครับผมจะให้ดูมุมไกลๆก่อนนะครับ หลังนี้ก็เป็นลากบ้านของผมครับ หลังส่วนหลังนี้นะครับ ผมสร้างมาประมาณปีหกสามนะครับ ผมปล่อยให้คนเช่าครับ นี่ครับ บ้านของผมครับ หลังนี้นะครับ สร้างมาปีหกสามพวกข้าวของพวกเหล็กอย่างถูกครับ ผมหมดหมดประมาณแสนแปดครับหลังนี้ครับ แต่หลังนี้ทำเองเยอะครับ อิฐก่อเองคนเดียวทั้งหลังเลยครับ แล้วเรามาดูหลังนี้ครับ หลังนี้ครับสร้างตอนปีหกห้านะครับ เหล็กกำลังแพงนะครับ ของอุปกรณ์ทุกอย่างวัสดุทุกอย่างแพงหมดครับ มาดูครับว่าจะหมดเท่าไหร่ครับ นี่ครับ หลังนี้ครับโครงเหล็กนะครับ ผมจะประกอบเหมือนหลังนี้เลยนะครับ ประกอบเหมือนหลังนี้ทำเหมือนหลังนี้ทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าหลังนี้เจ้าตัวบ้านครับ หลังคาจะเป็นเมทัลชีทครับ ส่วนหลังเก่านี่เป็นกระเบื้องครับ ตอนนี้เหล็กสั่งมาหมดไปแล้วสองหมื่นสามพันบาทครับ สองหมื่นสามพันบาทนี่รวมหน้าบ้านด้วยนะครับ รวมหน้าบ้านตัวนี้ด้วยครับ แต่ยังไม่ได้ประกอบครับ เหล็กยังกองอยู่ครับ นี่ครับจะทำก็จะทำแบบนู้นเหมือนทุกอย่างครับ เป็นห้องเช่าครับ ห้องเช่าครับดูครับ ดูการประกอบเหล็กของผมนะครับ ประกอบแบบง่ายๆครับ ใช้งานได้เหมือนกันครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้ถ้าผมปล่อยออกไปครับ จะมีการดราม่าหรือเปล่าครับ เรื่องว่าความแข็งแรงนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้เหมือนกันประหยัดเหล็กครับ นี่ผมไล่เบาเลยนะครับ ผมไล่เบาคือการตัวตัวพูดถึงตัวหัวเสากันครับ หัวเสาที่ต่อนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ผมใช้เป็นเหล็กกล่องสี่คูณสี่นะครับ เหลือจากเหลือจากคานครับ เหลือจากจันทันนะครับ ก็มาตัดเป็นเสาหน้าบ้านครับ เสาหน้าบ้านได้สองต้นครับ ตัวซีหน้าสี่ครับ ส่วนเสาหลังบ้านครับ เสาหลังบ้านนี่เป็นตัวซีหน้าสามแล้วครับ เหลือเศษจากแปรครับ เหลือจากแปรครับ เข้ามาประกอบเป็นเสาครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ส่วนเหล็กตัวซีนี่นะครับ ผมใช้หนามิลห้านะครับ แล้วก็ตัวเสหัวเสาเห็นไหมครับเสเสเสาเนี่ยที่วิ่งยาวเป็นเส้นเหล็กเส้นเดียวนะครับ บ้านหลังนี้นะครับฟางระหว่างเสาครับ ระหว่างเสานะครับ ระหว่างเสาฟาง สี่จุดแปด เมตรนะครับ ผมใช้เป็นเหล็กกล่องหน้าห้าหนา หนึ่งจุดแปด มิลวิ่งเส้นเดียวเลยนะครับ วิ่งเส้นเดียวเลยครับ ไม่แอนนะครับเพื่อนๆครับไม่แอนครับ เพราะว่าหลังโน้นเป็นกระเบื้องครับ ก็ไม่แอนครับ แต่หลังนี้ผมจะใช้เป็นเมทัลชีทครับ ผมรับประกันเลยครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนี่ สี่จุดแปด เมตรนี่ไม่แอนครับ ดีไม่ดีนะครับ ผมลองครับได้ถึง ห้า เมตรถึง หก เมตรก็อาจจะไม่แอนก็ได้ครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า ห้า เมตรนี่ไม่แอนแน่ครับ เพราะว่าผมขึ้นไปเชื่อมขึ้นไปประกอบกันครับพอเรายืนอยู่ข้างบนนี่เหล็กไม่มีการแอ่นเลยนะครับ แล้วส่วน ส่วนคานหรือจันทันนี่นะครับผมใช้เป็นตัว C หน้าสี่นะครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลครับนี่ครับ วิ่งแค่สี่เส้นครับสี่เส้นครับแต่ละช่องนะครับแต่ละช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องสองนี่ห่างกัน หนึ่งจุดหก เมตรครับ ห่างกัน หนึ่งจุดหก เมตรครับ นี่ครับเป็นตัว C ครับไม่แอนครับ ไม่แอนครับนี่ครับ แล้วก็ตัวแปรครับแปรผมใช้เป็น C หน้าสามครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลเหมือนกันครับแปรแปรแต่ละช่องครับแต่ละช่องครับแต่ละเส้นครับห่างกันหนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนครับ นี่ครับหนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนครับ ให้มาดูด้านล่างก่อนครับ ผมประกอบแบบง่ายๆเลยครับไม่มีการถักหัวเสานะครับ เพื่อจะประหยัดเหล็กครับ ไม่มีการถักหัวเสานะครับ ใช้งานได้เหมือนกันครับเชื่อผมครับ อันนี้มันเป็นบ้านของผมเองครับผมให้มาดูนะครับเพราะว่าตอนผมไปทำบ้านคนอื่นผมก็จะถามเจ้าของบ้านก่อนนะครับว่าต้องการแบบไหนครับต้องการประหยัดงบต้องการความแข็งแรงมีงบประมาณแค่ไหนก็จะบอกครับว่าต้องการแบบไหนครับ ถ้าเจ้าของบ้านบอกไล่เบาให้หน่อยไล่เบาให้หน่อยไปทำประหยัดประหยัดก็โอเคครับ ก็จะปรึกษากับเจ้าของบ้านเขาว่าเอาแบบนี้แบบนี้นะโอเคนะครับ ส่วนตัวตัวตัวนี้ครับตัวเหล็กตัวนี้ที่ยึด ที่ยึด ไม้เชิงชายนะครับ หลังนี้นะครับหลังนี้ผมใช้เป็นเหล็กเส้นเดียววิ่งยาวครับเหล็กประกอบเชื่อมวิ่งยาวครับส่วนหลังนี้นะครับ หลังนี้ผมตัดเป็นท่อนท่อนท่อนครับผมท่อนตัดเป็นท่อนแบบนี้ครับ นี่ครับตัดเป็นท่อนแบบนี้ครับแล้วก็เชื่อมติดกับแปครับติดกับแประหว่างแปครับ มันก็จะการทำการเป็นการประหยัดดีครับแต่ว่ามันทำงานยากครับ ผมเลยเอาแบบนี้ดีกว่าครับทำงานง่ายครับเพราะว่าผมทำนี่ผมว่า จ้างช่างมาอีกคนหนึ่งครับทำกันสองคนประกอบกันสองคนครับถ้าแบบนี้ก็จะง่ายกว่า นี่โครงหลังคานี่ขึ้นสองขึ้นสองวันนะครับ ขึ้นสองวันครับสองคน นะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนครับ ผมพาไปดูด้านบนครับ นี่ครับ เอาหัวเสาที่ผมประกอบเลยนะครับ ก็ประกอบแบบง่ายๆครับนี่ครับ เหล็กกล่อง สามคูณสามครับประกบเชื่อมกันแบบนี้ไปเลยครับแล้วก็เชื่อมติดกับเหล็ก หัวเสาครับ นี่ครับนี่คือบ้านผมครับตรงนี้ก็อาจจะไม่สวยหน่อยครับเพราะบ้านผมผมก็เลยเอาแบบนี้ครับอยู่เหมือนกันครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะ ลองประกอบที่บ้านเองก็โอเคทำได้นะครับอยู่ครับแต่อาจจะไม่งานอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ใช้ได้ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเราไปรับจ้างผมไปรับจ้างผมก็จะตรงนี้ผมก็จะอัดทำสวยวันนี้ครับก็จะอัดกลายเป็นการตัดเหล็กแล้วก็ ทำให้มาตรงๆครับนี่หลังนี้บ้านผมเองครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาดูด้านบนครับนี่ครับ ตัวกล่องเส สองนิ้วคูณห้านิ้วครับเส้นนี้พันสองครับ หนาหนึ่งจุดแปดมิลครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เส้นละพันสองครับตัวนี้เมื่อก่อนที่ผมซื้อเมื่อปีหกสามซื้อที่เจ็ดร้อยไปปลายหรือแปดร้อยต้นๆครับแต่ปีหกห้านี่พันสองมาแล้วครับ ขึ้นมาดูด้านบนครับ ขึ้นมาดูด้านบนครับ อ่าเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้ให้ดูนั่งตรงนี้ นั่งปลายแปรเลยครับนั่งปลายแปร โอ้โห ไม่แอนครับไม่มี ไม่มีการโยกเลยนะครับไม่มีการโอ้มองไม่เห็นครับ อ่านี่เดี๋ยวผมเป็น เดี๋ยวผมเป็นกล้องหน้าให้ดูครับ อ่ะผมนั่งอยู่ปลายแปรแล้วนะครับ นั่งอยู่ปลายแปรครับคือ ตัวนี้คือ เหล็กที่จะเชื่อมติดกับเชิงชายนะครับปลายแปรเลยนะครับ นี่ครับ นั่งได้เลยนะครับ นั่งได้เลยมองมันมองไม่เห็นครับผมถ่ายเองคนเดียว ครับนั่งเลยนั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพาไปห้องข้างในครับ ถ่ายเองขึ้นเองอาจจะงึกงึกงักหน่อยนะครับ อ่านี่ครับ นั่งอยู่บนโครงหลังคาแล้วครับ นี่นะครับนั่งอยู่บนโครงหลังคาแล้ว นี่ให้ดูครับเดี๋ยวนั่งกลางแปเลยครับ นี่ครับไม่มีแอนนะครับ ผมหนักเจ็ดสิบห้าครับหนักน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมครับ ขนาดแปตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเป็น สลับกล้องให้ดู นี่นะครับ ไม่มีแอนนะครับผมนั่งอยู่แปตัวนี้นะครับ ตัวจันทันกับคานนี่ห่างกันที่หนึ่งเมตรหกสิบเซนครับ เดี๋ยวผมนั่งระหว่างกลางนี้ก็ไม่แอนนะครับ ห่างก็ไม่แอนนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับเป็นตัว ซี ครับ จะใช้สีพ่นมาเลยครับไม่ใช่เป็นการทาครับตัว ซี ครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลครับ วิ่งสี่เส้นครับ วิ่งหัวเสาสองเส้นแล้วก็วิ่งแบ่งกลางครับสองเส้นครับแบ่งเป็นสามช่องครับสามช่อง สามช่องแต่สี่เส้นครับ นี่ครับ ส่วนแปนี่มีทั้งหมด สิบเส้นครับ แต่ละช่องมีสิบเส้นเก้าช่องครับ แปแต่ตัวห่างกันหนึ่งเมตรยี่สิบสองเซนครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนแปที่ยื่นออกไปหน้าบ้านนี่ หนึ่งเมตรครับ เนี่ยครับหนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตรนี่รวมตัวนู้นด้วยนะครับรวมเกี่ยวตลับเมตรที่ปลายแล้วมาถึงตรงนี้ครับ หนึ่งเมตรครับ แข็งแรงครับ พอดีผมถ่ายเองคนเดียวครับผมไม่สามารถโหนให้ดูได้ครับว่ามันมันแอนไหมมันแอนไม่แอนครับแต่มันไม่แอนนะครับ ผมถ่ายเองนะครับผมเลยไม่สามารถโหนให้เพื่อนๆดูได้นะครับ นี่ครับอ๋อสูงอยู่ไม่กล้ายืนครับ ก็ถือกล้องด้วยนี่ครับดูหลังคาตัวนู้นแล้วกัน นี่ครับเห็นไหมครับ หลังนี้ใช้เป็นกระเบื้องครับหลังนี้ใช้เป็นกระเบื้อง ใช้เหล็กเหมือนกันครับ ใช้เป็นเหล็กเป็นตัว C หนึ่งจุดห้า มิลแปหนึ่งจุดห้า มิลเป็นตัว C เหมือนกันครับแล้วก็ตัวเสนี่เป็นกล่อง สองคูณห้านิ้วเหมือนกันครับประกอบเหมือนกันครับหัวเสาการประกอบหัวเสาก็ประกอบแบบต่อตรงขึ้นมาเหมือนกันครับ ถ้าคนมี งบประมาณเยอะครับก็ถักหัวเสาไปอีกครับถักหัวเสาถักหัวเสาถักนี่ก็จะเป็น ก็จะแข็งแรงอีกครับ แต่ก็ว่าใช้งบประมาณเยอะหน่อยครับ ถามว่าแบบนี้อยู่ไหมอยู่ครับ อยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ เหล็กตัว ซี ครับ ถ้าคนมีเงินก็อาจจะเป็นเหล็กกล่องหมดเลยก็ได้ครับนี่ เนี่ยตัว ซี ตัวนี้ครับตัว ซี หน้าสี่นะครับ ตัว ซี พูดถึงตัว ซี แล้วกันอะ ตัว ซี หน้าสี่ตัวนี้ ซี หน้าสามครับตัวแปรเนี่ย ผมซื้อมาสี่ร้อยบาทแต่จำไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นเหล็กกล่องครับเป็นเหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับจะห้าร้อยหกสิบบาทเลยนะครับแต่ตัวนี้มัน สามสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยต้นๆครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูราคา ราคาละกันครับว่าเหล็กที่ผมซื้อมาผมซื้อมาวันที่ ประมาณวันที่ ตีไปวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าละกันครับ นี่ครับราคาเหล็กเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปครับ นี่ครับถ้าประกอบแบบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับเป็นการประหยัดเหล็กด้วยครับ แต่อาจจะไม่แข็งแรงตามที่วิศววิศวกรรมกับเขียนแบบมานะครับ แต่พูดถึงใช้งานได้ใช้งานได้แน่ๆครับ ไม่มีการแอนไม่มีการโยกแน่นอนครับอ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะลองโหนเส หัวเสาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันแอนหรือไม่แอนนะครับ ระยะระยะเสาครับ ระยะเสาครับ สี่จุดแปด เมตรนะครับ ผมใช้เป็นเหล็กกล่องห้าคูณสองนิ้ววิ่งเส้นเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองโหนให้ดูนะครับว่ามันจะแอนไม่แอนนะครับน้ำหนักตัวผมนะครับเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหนให้ดู โหนตรงกลางเลยนะครับตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ ลองโหนให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ เห็นไหมครับ ไม่มีแอนไม่มีกระดิกเลยนะครับไม่มีโยกเลยนะครับนี่ครับผมหนักเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ นี่นะครับ ไม่แอนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองโหน อ่ะโหนโหนเจ้าตัว เจ้าตัวนี้ด้วยกันนะครับ เจ้าตัวคานแล้วกันครับว่าแอนไม่แอนนะครับ แต่ว่าคานช่องนี้มันแค่สองคูณสองเองครับเดี๋ยวผมไปหารโหนคานช่องนู้นให้เพื่อนดูดีกว่าครับพอช่องนู้นมันระหว่างเสามัน สามจุดห้า เมตรครับ นั้นเดี๋ยวผมจะลองโหนโหนแปให้ดูแล้วกันครับ แปตัวนี้นะครับระยะห่างของ ของคานของจันทันนี่อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ผมจะลองโหนแปให้ดูนะครับว่าแอนไม่แอนนะครับ นี่นะครับ โหนตรงกลางเลยนะครับแปก็ไม่แอนนะครับ นี่ครับ แปก็ไม่แอนนะครับนี่ครับ ระยะแปอยู่ที่ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร หนึ่งจุดหก เมตรครับแปตรงนี้ครับระยะช่องนะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก เมตร ก็ไม่แอนนะครับเป็นเหล็ก หนึ่งจุดห้า มิล เดี๋ยวผมจะลองโหน โหนเจ้าตัวนี้ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะลองโหนเจ้าตัวจันทันให้ดูครับตัวคานตัวจันทันเนี่ยครับ ช่องเสานะครับ ช่องเสานะครับ สามจุดห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหนให้ดูนะครับโหนตรงกลางได้เลยนะครับ ว่าจะแอนไม่แอนนะครับเหล็กตัว ซี นะครับเหล็กตัว ซี หน้าตีหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีแอนเลยนะครับ ไม่มีแอนครับ นี่ครับ ผมหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกิโลกรัมนะครับไม่แอนนะครับ เจ้าตัวแปรก็เหมือนกันครับโหนโหนให้ดูอีกรอบนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่แอนครับ อ๋อ อ๋อ โอเคครับคลิปนี้ก็ ลองให้ดู การประกอบโครงเหล็กของผมครับประกอบง่ายๆครับแล้วก็เป็นการไล่เบาประการเป็นการประหยัดเหล็ก ครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนได้ครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ